ห้าวผิดชีวิตเปลี่ยน
ก็ฝากถึงคนไทยที่จะกระทืบคนกัมพูชาก่อนนะ ก็ดูด้วยนะว่า เขาอะถูกต้องหรือเปล่านะถ้ามาถูกต้องอย่างเงี้ยอย่างผมเนี่ยถูกต้องนะ ถ้าจะกระทืบอะดูนิดนึงนะขอดู ก่อนเขามาถูกกฎหมายนะกูลูกครึ่งด้วยนะกูบอกให้ไอ้พวกกาลาแลเนยขอให้มึงวิบัตินะเดี๋ยวจะยึดให้หมดเลยบ้านมึงอะ
คลิปใช่ไหม ที่มึงว่าเนี่ยที่มึงพูดเนี่ยใช่หรือเปล่า
นั่งลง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 
ใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวทุกท่านนะช็อตนี้แม่งสีหน้าเปลี่ยนเลยนะถ้าเป็นผมผมก็ตกใจนะแม่งมากันเยอะขนาดนี้ผมก็ตกใจเหมือนกันนะเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรว่าอะไรประมาณนี้นะก็ตกใจเหมือนกันแต่สมควรแล้วนะครับสถานการณ์แบบนี้ ไม่ควรพูดเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรลูกครึ่ง นะทุกท่านเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูคลิปมันจบนะ เขาบอกว่าเป็นลูกครึ่งน่าจะเป็นลูกครึ่งเขมรเนาะ นะครับแล้วก็บอกว่ามาถูกกฎหมาย แล้วก็ด่าว่าอะไรนะไอ้พวกกาลาแลนกูจะยึดบ้านพวกมึงให้หมดเลย ยึดบ้านบ้านใครวะเนี่ยงงมากเลย <laughs> เรียกว่าใครไปทำอะไรผิดถึงจะยึดบ้านได้ คือเขาพูดเหมือนเขาเก่งมากเลยนะอุ้ยสมมติว่าเขาเป็นลูกครึ่งเขมรจริงๆหรือเป็นคนเขมรอะไรอย่างเงี้ยนะมาอยู่ในไทยแล้วพูดแบบนี้นะมันเสี่ยง แต่เขาก็มีช่องนะ มันก็จะทำ TikTok ใช่ไหมอยากดังหรือเปล่าอยากมีแสงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็แต่ว่ามันไม่คิดว่ามันจะบานปลายไม่คิดว่าคนในพื้นที่นะครับจะไปรวบตัวไว้นะครับ
เจอแล้วนะครับ นี่มอไซค์วินนะครับคนนี้นะครับที่เหมือนด่าสังคมไทยนะว่าเป็นแบบ เป็นกะลาแลนนะครับไม่ได้อยู่บางใหญ่นะแต่อยู่ในพื้นที่ผมนะครับเดี๋ยวไปเจอกันวันนี้นะครับกำลังไปดูเดี๋ยวไปถามหน่อยว่าทำทำไมทำเพราะอะไรนะไปดูกันไป เฮ้ยใช่มึงป่ะเนี่ย
ใช่เปล่าวะ
ในคลิปใช่ป่ะ ใช่ไหม
อะไร
ในคลิปใช่ไหม ที่มึงว่าเนี่ยที่มึงพูดเนี่ยใช่หรือเปล่า
นั่งลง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 
ใช่ไหม พูดทำไม มึงเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนไทยพี่แต่ผม
คนไทยใช่ไหมแล้วมึงบอกเป็นกัมพูชา
พูดไปไม่ได้คิดอะไรครับตอนนั้น ผม
มึงคนที่ไหนมึงคนที่ไหนมึงข่าวดีมึงคนที่ไหน
คนที่นี่ครับพี่
คนที่นี่ที่บางกรวย
ครับ
มึงทำให้คนที่บางกรวยเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงมึงรู้ไหมว่าคนไทยทั้งประเทศเนี่ยเขาตาหน้ามึงมากเลย มึงรู้ไหม ฮะสิ่งที่มึงพูดไปเนี่ยพูดได้ยังไง
ผมขอโทษครับพี่
มึงว่าใครเป็นกาลาแลน
เออมึงว่าใคร
ผมสื่อความหมายผิดไปพี่
ฮะ
มึงว่าใครเป็นกาลาแลน
มึงว่าใคร
ผมสื่อความหมายผิด
แล้วมึงจะยึดบ้านใคร
หรือบ้านใคร
ผมไม่
มึงพูดทำไม
พูดทำไม
ได้หมายความอย่างนั้นพี่
ฮะ พูดทำไม มึงพูดทำไมเนี่ย คอนเทนต์กะโหลกกะลาเหี้ยคอนเทนต์ขยะ เขามีแต่ส่งกำลังใจให้ทหารกันกูไปช่วยมาเนี่ยกูมาเจอคลิปมึงเนี่ยสุดยอดเลย มึงชื่ออะไร
ชื่อหมี
รู้ไหมว่าคนทั้งประเทศเขาตามหามึงเนี่ย รู้ไหม
ผมรู้เข้าใจครับแต่ผมได้ลบคลิปแล้วก็ขอโทษไปแล้วครับ
มึงขอโทษมึงขอโทษเลยมึงขอโทษซะ มึงขอโทษมึงขอโทษให้หมดขอโทษแบบจากใจ
พูดเลยพูดเลยพูด ตกใจพูดเลยพูดเลยพูดไปพูดไป
อย่าทำแบบนี้เข้าใจไหม
ขอโทษครับพี่ผมไม่ได้มีเจตนา
ยกมือไหว้ยกมือ
จะให้เป็น เรื่องใหญ่โตครับพอดีผมทำ ไม่ได้ตั้งใจผมสื่อความหมายผิดไปครับ
มึงสื่อว่าไงไหนพูดดิอธิบายมาเลย
คือผมแค่โมโห แบบไม่ชอบคนคนหนึ่งแล้วผมจะว่าคนนั้นแต่ผมไปใช้คำว่าฝากถึงสังคมไทยในคลิปมันพูดอย่างนั้นนะครับผมฝากถึงสังคมไทยที่จะมาทำร้ายคนกัมพูชา ผมก็เหมือนยั่วยวนเขาพูดแบบยั่วยวนนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาว่าคนไทยตรงๆครับแต่ว่าผมจะสื่อถึงคนแต่บังเอิญมันพูดไปแล้วมัน
กะลาแลนที่มึงพูดเนี่ยมึงว่าคนไทยทั้งประเทศมึงพูดเดี๋ยวว่ามึงบอกเขา
ใช่ไหม
ไม่คำว่าการละแลนผมหมาย
ดิอ่ะ มึงแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ถึงความคิดของเขาหัวโบราณนะที่มาทำร้ายคนกัมพูชาอะไรแบบนั้นมันไม่ใช่หมายความว่าผมว่าสังคมไทยครับคือผมใช้คำพูดผิดไปครับผมขอโทษ
มึงอย่าทำแบบนี้ใช่ป่ะเขากำลังส่งกำลังใจให้ทหารกันทำอะไรก็ได้ทำให้มันดีๆหน่อย
ครับไม่ได้ตั้งใจพี่ผม
พี่ให้โอกาสเราไปทำความดีซะ ตั้งแต่วันเนี้ยพรุ่งนี้ไปเนี่ยเองไปทำความดีซะ
ครับ
ทำความดีลงในคอนเทนต์ของตัวเอง
ครับ
อย่าไปทำคอนเทนต์ขยะนู่นนี่นั่นอะไรก็ไม่รู้
ครับพี่
รู้ป่ะ แล้วเรื่องนี้มันละเอียดอ่อน กับสถานการณ์ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ระดับประเทศ เองมันทำแบบนี้ มันไม่เหมาะไม่สมควร
ขอโทษครับ
เข้าใจป่ะ แล้วเป็นยังไงอ่ะคนตามหาป่ะล่ะ
ถ้ามากระทืบเลยครับ
เออเห็นป่ะ มากระทืบแล้วขับวินด้วย
ผมก็เลยต้องเลิกขับอันนี้ไม่ได้ขับวินเลยครับ
ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่เห็นคลิปไอ้นี่นะ ให้โอกาสมันนะครับให้โอกาสมันทำความดี นะไอ้สิ่งที่ทำไปแล้ว ก็รู้ว่าผิดพลาดขอโทษและกลับตัวกลับใจมาทำความดี เข้าใจไหม
ใช่
ทั้งสองคนก็ ช่วยกันคอยดู ไอ้นี่ตั้งกล้องดูถามมันก่อนว่ามันจะทำอะไร แล้วเรายิ่งปากไวอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ไม่นานใช่ป่ะ
โทษครับ
นะ อย่าทำให้คนในพื้นที่และคนทั้งประเทศผิดหวัง เข้าใจป่ะ
ครับ
กินเลยเอากินเชิญเชิญ เชิญเลยเชิญเชิญครับ
แต่ว่าไปแล้วพี่เขาก็เก่งนะเขาหาตัวเจอจนได้ครับทุกท่านแล้วบังเอิญว่าเป็นร้านอาหาร แล้วนั่งอยู่ในคนเดียวด้วยนะอยู่ในห้องนะมันเหมาะเจาะจริงๆ <laughs> ผมตอนแรกผมคิดว่าคอนเทนต์หรือเปล่าว่านัดกันทำคอนเทนต์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูไปดูมาแล้วมันก็สมจริงนะก็อาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ก็ได้ ปรากฏว่าคลิปนี้นะครับผมโอ้โหแบบดังมากคนแห่ไปคอมเมนต์เต็มเลยนะคนกดไลค์กดแชร์เยอะมากๆก็เลยเอามาเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์ให้กับสังคมละกันนะครับผม โดยเฉพาะชาวกัมพูชาหรือว่าชาวเขมรนะครับผมที่มาอยู่ในไทยเนาะ นะครับอันไหนที่แบบเรามาอยู่แล้วเนี่ยแบบโดนกลั่นแกล้งโดนอะไรมันไม่ถูกต้องเราก็ใช้ กฎหมายไทยแล้วกันนะครับผม ในการเรียกร้องสิทธิ์หรือจะอัดคลิปพูดเลยก็เรียกร้องสิทธิ์ก็ว่ากันไปผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนน่าจะแยกแยะได้อยู่แหละนะครับผมน่าจะแยกแยะได้ แต่ว่ามันกินข้าวอิ่มหรือเปล่า <laughs> มันกินหมดหรือยังมันกินอิ่มหรือยัง และมันมีข้าว2จานด้วยนะที่เหมือนกันแล้วผู้หญิงคนเมื่อกี้ที่เดินไปเนี่ยเป็นแฟนหรือว่าเป็น พนักงานร้านหรือยังไงนะ แล้วข้าวมันเหลือเยอะเลยนะมันเหมือนมันเพิ่งเริ่มกินหรือเปล่า นะครับแล้วพี่สองคนนี้ก็มาจังหวะแบบว่า กำลังกินข้าวพอดี เรียบร้อยครับ นี่แหละครับผมปากหาเรื่องนะครับ นะก็อย่าหาทำนะครับทุกท่าน <laughs> ผมดูไม่ขมขำเลยนะตอนแรกก็สงสารนะเฮ้ยน่าสงสารดีว่าไปอ่านคอมเมนต์เอามาเลยพี่เอามาเลย <laughs> มีแต่คนยุใส่นะครับผมว่าให้จัดการ นะแต่สีหน้าเขาเปลี่ยนมาเลยนะท่านนะ แต่ดูแล้วแบบ มันจริงจังอ่ะหน้าตามันจริงจังมันอะไรทุกอย่างเลยมันอันนี้หมดก็เลยคิดว่าไม่ใช่คอนเทนต์อ่ะน่าจะเป็นเรื่องจริงแหละ นะ ทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ นะครับจะได้แบบว่าคนที่ห้าวๆก็จะได้ไม่ห้าวนะครับอย่างคนที่อยู่กัมพูชาหลายคนก็เห็นห้าวเยอะนะ นะปากอุ้ยนะครับ แต่ก็ไม่แปลกหรอกไทยเราก็ปากจัดเหมือนกันหลายคนนะครับผม แต่ว่าทุกคนก็มีช่องทางเนาะในการสื่อสาร นะครับก็เลยอาศัยอยู่นี่แหละช่องทางไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็น Facebook เป็น YouTube อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับมาพูดดีนะว่าเป็นต่างประเทศไงภาพตัดตรงตัดต่ออะไรเงี้ย ก็แบบฟ้องกันไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนไทยนะโดนฟ้องตายห่าเลย <laughs> ผมบอกให้ นะครับนี่ดูเป็นตัวอย่างนะครับทุกท่านแล้วกาลาแลนด์มันแปลว่าอะไรช่วยแปลให้หน่อยครับทุกท่านมันแปลว่าอะไร นะครับหาว่าเราอยู่ในกาลาอย่างนี้เหรอคนไทยอยู่ในกาลาอย่างนี้เหรอ แล้วมัน ตอนที่มันพูดในคลิปนะตอนที่ใส่ชุดวินนะมันพูดในลักษณะแบบ เหมือนเขมรอะพูดอะติดๆขัดใช่ไหม แต่พอโดนพี่สองคนนี้ก็ไปหาประชิดตัวแม่งพูดไทยชัดเลยเป็นคนไทย 100% เลย <laughs> เอาก็ว่ากันไป นะครับ